จังเอ็กลองบีบให้หน่อยแด้
By เซไกณรังสิต อะไรที่เป็นการลงทุน ผมไม่เอาเลย ผมกลัวเสี่ยง รังสิตมันร้ายอะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายนะน้องเดี๋ยวจะท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองใจอะพี่ไม่มีแต่ถ้าสองทีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทีอะไม่มีผัวใช่ไหมกินเหล้ากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะพี่ขาไปส่งหนูที่เสก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัวพี่มีแผลอย่าแซมแรมโหเธอแลคโตบาซิลัส
2 ทุ่มหรือไปแฮชแท็ก